มงคล เจ๊พอใจนะครับ เป็นเจ้าภาพงิ้วถวายงิ้วให้กับปึงเถ้ากงม่า ตลาดสำเหร่ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีศรีสุข คิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกๆ ประการ ให้มีเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความปรารถนาดีจากคณะงิ้วไซ้ย่งฮง ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญนะครับ กิมแม่เกียวบวยแม่ตับเสียสิงอึงบวงซือยูอี จูซี เฮียมงคล เจ๊พอใจ เลียงฮะ ตับเสีย ตัวฮีเจ็กแม่ ปึงเถ้ากงม่าปอห่อ
อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียคิงเกีย วอดไซ้ตัวทางเฮงอัง เฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอห่อ เฮงเฮงรวยรวย ตบมือดังๆ ให้ท่านสักครั้งนะครับ
อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิงเกียคิงเกีย วอดไซ้ตัวทางเฮงอัง เฮงเฮงรวยรวย
สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ตบมือดังๆ ให้เฮียมงคลหน่อยนะครับ พร้อมกับเจ๊พอใจนะฮะ ให้ท่านนั้นมีแต่สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ หลีบ้วยเสียซิง บ่วงสื่อเฮง